บอกเลยว่าผมเนี่ยไม่มีผมอ่ะ
เขายังไม่ได้ถาม
นี่ครับ
คอยเอาผ้าไปเช็ดรถเขา
ผ้าเช็ดรถ
ใช่แล้วก็เอากระดาษมาแปะปิดทะเบียน
ดูกล้องดูกล้องเดี๋ยวช็อกเดี๋ยวช็อก
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ game master กลับมาแล้วนะฮะวันนี้ต้องบอกมากับฝูงชนที่ต้องบอกว่าค่อนข้างแน่นหนาเลยทีเดียว
เอาไม่ต้องสนใจคนอื่นเลยคนนี้
เดี๋ยว
ใครใครใคร
ฮะ ไม่หมายถึงว่า
เพิ่งไปงานแต่งวันนั้นเองนะเลยโอ้โห
ไม่เอาเชื่อว่าสายตาในคนดูเนี่ยมันจะโฟกัสไปที่น้อง
หยุดพี่รักมึงเสมอ พี่รู้ว่ามึงอาจจะเก่าแล้ว
ไม่ก็เดี๋ยวค่อยไป
โอเค
ให้เกียรติน้อง
อ๋อแนะนำตัวก่อน
ออยเป็นเด็กฝึกงานที่นี่ค่ะ เด็กฝึกงานในช่องนี้ค่ะ
โสดโสดไหมฮะ
เอ่ม
ไม่โสด
ถ้ามึงมีอึ่มแต่ว่ามึง
มีคลิปมีคลิป
มึงอะใคร
สวัสดีครับผมเป็นเด็กทดลองงานครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ใครอะเราอะ
เชอรี่ค่ะ เป็น เอช อาร์ Officer
เฮ้ย
โสดไหม
โสดค่ะ
โอเคท่านผู้ชมวันนี้ game master ของเราครับมานั่งกันเยอะแบบนี้มีมันแน่นอน วันนี้เราจะมาเล่นกับเกมที่ชื่อว่า spyfall
ผมเล่นมาตั้งแต่ผม stream ต่อก่อนผม stream รัวๆเลยที่มันวาดรูปปะ
เกมไอสัตว์คนละเกม ไม่ใช่ spyfall ที่มันทายหน้าที่ทายสถานที่อ่ะจับ spy อ่ะ
อ๋อโอเค
ซึ่งวันนี้มีบทลงโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกติกาก่อนไป
กติกาในเกม spyfall ผู้เล่นแต่ละคนจะได้รับการ์ดคนละหนึ่งใบ ภายในการ์ดจะกำหนดบทบาทและสถานที่ จะมีผู้เล่นหนึ่งคนเป็น spy spy จะไม่รู้สถานที่ว่าคนอื่นๆเขาอยู่ที่ไหน จะต้องหาสืบเอาเองนะจ๊ะ จับเวลา สิบ นาที เริ่มถามเพื่อเก็บข้อมูลจากใครก่อนก็ได้ คนที่ตอบจะต้องถามคนต่อไป ห้ามถามย้อนกลับ ผู้เล่นจับ spy ได้จะได้หนึ่งคะแนน หาก spy หนีรอดไปได้ spy จะได้หนึ่งคะแนน โดยที่ถ้าหาก spy ทายสถานที่ถูกจะได้เพิ่มอีกหนึ่งคะแนนค่ะ มาดูกันว่าใน FPSThailand จะไว้ใจใครได้บ้าง ไปลุยกัน
อ่ะกติกาก็อย่างที่บอกกันไป
เรียกว่าซับซ้อนเลยทีเดียว
ใครทายถูกก็ได้หนึ่งแต้ม ใครทาย spy ถูกได้หนึ่งแต้ม spy ทายถูกสถานที่ก็ได้อีกหนึ่งแต้ม
เฮ้ยคุณจำได้วะ
คุณพิธีกรผมทำมา ยี่สิบ ปีแล้วตั้งแต่มึงยังเกาไข่อยู่เลย เอาชมครับวันนี้
ตอนเด็กอะเกาเอง พอโตขึ้น
มีคนเกา
เกาให้
มาเลยการมาดิ รออะไรอ่ะ
จะมีเวลา สิบ นาทีในการเล่นแต่ละข้อนะครับ อ่ะ ดูได้เลยครับ
ไม่แต่เกมเหี้ยเนี่ยคือถ้าไม่เป็นคือมันจะไม่สนุก
ผมถามพี่บ้าสก่อนเลยที่นี่หมาเข้าได้ไหม
ถ้า ไม่ไม่ต้องท่าดีกว่าถามว่าได้หรือไม่ได้ใช่ไหมต้องการแค่นั้นใช่ไหม
เลย
ผมไม่อยากตอบความยาวตอบความยืดได้
มันได้เหรอวะ
แต่ถ้าผมต้องถามต่อ
ใช่แต่ถ้าถามปืน
ผมสงสัยอ่า เคยไปไหมที่เนี้ย
แสดงออกอย่างนี้
ทำไมมันดูประหลาดประหลาด
อ่ะคำเดียวเลยเคยหรือไม่เคยไม่ต้องอธิบาย
ไหมเคยไปไหม
เคย
ไป
เอาไว้
อืมอืมหรือ
สถานที่นี้มีแม่บ้านไหม
อันนี้จริงมันก็ต้องมี มันไม่มีมันก็ไม่ได้มันแต่อยู่ที่ว่าจะเป็นแม่บ้านแบบไหนหนูถามหนูถามคนสวยที่เขาลอนผมเข้ามา
เออ
ตั้งแต่แปดโมงเช้าว่ามาจ้ะ
มันดีไหม
ดีอากาศดี
พี่หาเพื่อนเหรอหาเพื่อนไปสบาย
ถามพี่โค
ถามกู
พี่เคยไปไหม
เคย
โอเค
พี่ต้องถามคนที่สวยและรอนผมมาในเช้าน้องออย
กลับมาก่อนพี่กลับมา
ทำถูกแล้วทำถูกแล้ว
ถามพี่
อ่ะ
พี่เนี่ยเคยไปทำงานที่นี่ไหม
กูไม่ได้เป็น spy
ไม่ผมไม่รู้พี่เคยไปทำงานที่นี่
ตอบแบบนักการเมืองผมต้องล่าก่อนผมต้องล่าก่อน
ผมไม่ล่าผมต้องการประเด็น
เคย
เฮ้ย
เคยเหรอ
เคยบ่อยด้วย
เฮ้ย
เอาพี่บ้านถามอะไรอ่ะ
ถามน้องออยสถานที่แห่งนี้ต้องก่อไฟปะ
หยุดแม่ได้เรื่อง
เออเออเออ
ไอ้ทำไมทำหน้าหนูไม่ค่อยรู้ว่า
ไม่ต้องก่อแต่ว่ามีไฟ
ไม่ต้องก่อแต่มีไฟ
ไฟอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดียว
ทำน้ำเดียว
ถามว่าของปลายเปิดไหม
ทำน้ำเดียวก็ปลายเปิดไงอ่ะ
ไฟลอยหรือเปล่าไฟลอย
ไฟลอยคอยรักกันดีสัตว์
นี่
ปืน
ยินดีต้อนรับครับ
นั่งเงียบมาเลย
ครับผม
คุณทำตัวเหมือนไม่มีใครถามอะไรดี
บอกเลยว่าผมเนี่ยไม่มีผมอ่ะ
เขายังไม่ได้ถามพี่
นี่
อยู่ในโลอยู่ในโล
ทำตัวเป็นนักการเมือง
อยู่ในโลเหรอขายของอยู่ขาย
คุณมาทำอะไรที่นี่
ผมมาต้องบอกว่าไงดีอะเรียกว่ามาดูแลที่นี่เลยแล้วกัน
แล้วเป็นล้านเลยพี่
เป็นร้านที่อะไรอยู่ดีก็เป็นร้านเฉย
อ่ะพี่ปืนถาม
ถามอาร์ตครับ
อ่ะ
ที่นี่ขายน้ำไหม
อุ้ย
ขายครับ
นี่ไงล่ะ
ถามคุณเชอรี่ครับ
ได้ค่ะ
ถามว่าที่เนี่ยมีที่จอดรถไหม
บางที่ก็มีบางที่ก็ไม่มีอ่ะ
บางที่มีบางที่ก็ไม่มีนะ
บางที่มี
เราอยากอยากถามอะไรอยากถามใครเราถามดิ
ถามกูเดี๋ยวกูจะได้ถามต่อ
กูถามพี่บาสอ่ะพี่มาทำอะไรที่นี่
มานัดเจอเพื่อน
อุ้ยโอ้ยว่าไปยากแล้วอ่ะ
ๆถามน้องออยมาทำอะไรที่นี่
เราต้องมาตรวจมาควบคุม
โอ้
ขาได้ที่ก็ไม่ได้มาตรวจมาควบคุม
อันนี้มาหาเพื่อน
มาหาเพื่อนมึงดูไม่น่าเชื่อถือมึงมาหาเพื่อนอ่ะ
กูอ่านผิดปะวะ
ไอ้สัส
สงสัยจริงด้วยที่นี่ใหญ่ไหม
ตาตาออย
อ๋อ
ที่นี่ใหญ่ไหมใหญ่นี่หมายถึงคนตัวใหญ่หรือว่าสถานที่
ของพี่ของพี่ใหญ่ไหม
ไม่ใช่ก็ถามที่นี่
หนูบอกที่นี่ใหญ่ไหม
ที่นี่ใหญ่ไหม
แล้วแต่ปริมาณ
ฮะ
ปริมาณ
ปริมาณ
อะไรวะ
แล้วแต่ปริมาณ
ปริมาณอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะตอบแบบ
ปริมาณอะไร
พูดเยอะกว่านี้ไม่ได้
มันมึงมึงมึงไม่มีสิทธิ์
อะไรปริมาณมันปริมาณอะไร
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว spy รู้เดี๋ยว spy รู้แล้วแต่ปริมาณถามลี่แล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดถามต่อ
อ้าว
ที่นี่ตำรวจเข้าบ่อยไหม
เฮ้ย
โอ้ย
ตำรวจบอก
เฮ้ยก็ก็บ่อยอยู่นะบ่อยบ่อยอยู่บ่อยอยู่
อาผมด้วยกันเลย
บ่อยบ่อยบ่อยอยู่หนูว่าบ่อยอยู่
ไอ้ที่
เหลืออีกสองนาทีครับผมสองนาทีครับ
หนูถามพี่อาร์ตอะสถานที่เนี้ยเคยพาเพื่อนไปด้วยไหม
พาเพื่อนไปด้วยพาเพื่อนไปด้วยได้พาเพื่อนไปด้วย
ตามโลตามโลนะตามโลนะ
อืม
คนเดียวก็ดี
คนเดียวก็ดีด้วย
โหวตเลยโหวตเลยโหวตดีกว่า
โหเลยป่ะ
เดี๋ยวยังเวลาไม่หมด
โหวตเลย
ตามมึงตามมึงถามมึงอยากถามยังหมดเวลายัง
อีกประมาณนาทีครึ่งพี่
เอานาทีครึ่งเร็ว
อ่ะสุดท้ายแล้วของอาร์ตล่ะต่อ
ไม่รู้เลยอ่ะ
ใช่พี่อาร์ตเหรอ
ที่นี่รับบัตรเครดิตป่ะ
แม่
ส่วนมากจะไม่รับ
โอ้ย
เงินสดเหรอแสดงว่าฟอกเงินนะ
สแกนจ่ายได้ไหม
จะไม่รับ
โอ้ยยุคนี้น่าจะได้แต่ส่วนมากจะไม่รับ
ไม่มีใครสงสัยพี่โคเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่
เออ
เออไม่เคยถามกูเลย
เออ
ไอ้เหี้ยกูนั่งนิ่งเลยทีนี้
ไม่มีใคร เออ
พี่บาสล่ะ
ถามโคเลย
เขายังไม่ได้ถามอะไรเลย
ทำอะไรที่นี่
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยเหรอ
ทุกอย่าง ทุกอย่าง
ในโลบี้อะเหรอ
ทำไมอ่ะ
เออ
ทำทุกอย่างผมถามมึง
เอา
สุดท้ายสุดท้ายคำถามสุดท้ายครับผม
ที่นี่อ่ะ
อ่ะ
มีห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงปะ
อ๋อหมายถึงแยกหรือสาธารณะอย่างเงี้ย
มีห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงไหม
มี
มีนะโอเค หมดละ
โอเคครับหมดเวลา มาเริ่มโหวตกันนะครับใครโหวตพี่บาสยกมือครับ โอเค
หรือพี่บ้าสับขาหลอกของพี่วะเนี่ย
เฮ้ย ไม่พี่บางคนดูล็อกตอนแรกอ่ะ
ไหน
กลัวพี่บ้าสับขาหลอกที่หายเลย
ใครโหวตพี่ลี่ครับ
ฉันไม่ใช่
นี่
คนนี้เขาไม่น่าสงสัย
แน่นอน
ต่อไปใครสงสัยพี่โคเอ้า
ผมบวชลี่
พี่อะไรเนี่ย
ทำไมคุณปิงเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณปิงเยอะปะเนี่ย
มันไม่ควรมา recheck ว่ามีห้องน้ำชายห้องน้ำหญิง
จีมันเป็นมันเป็นโลของ
มัน
spy อ่ะมานั่ง recheck ข้อมูลอ่ะ
เราตรวจสอบตัวเอง
อ่ะโหวตโหวต
โหวตพี่ลี่นะโอเค
พี่ก็รู้พี่โหวตอยู่แล้วสิ
ต่อไปใครโหวตพี่โคครับ เอ้ย
ครับ
หรือว่าพี่โขอ่ะ
ใครโหวตพี่อาร์ตครับโอ้ย
พี่อาร์ไม่น่าใช่
เออมันเรื่องของกู อะไรวะแม่งสิทธิเสรีภาพประเทศที่หายไปไหนหมดอาร์ตบวกใครอ่ะอาร์ตไม่บวกใครเลยนะ
ต่อไปน้องออยครับ
นี่อ่ะ
เนอ
นี่
นี่
อันนี้หมายถึงโหวตโหวตอะไร
โอ้ยโหวตมาโหวตกลับอันนี้อันนี้โหวตมา
โหวตเพราะอะไรดีกว่า
นี่โหวตเพราะอะไร
โหวตเพราะอะไร
เพราะอะไรเพราะอะไรมีเหตุผลเปล่า
เขาอาจจะแอคแอคนิดนึง
อ๋อ
ใครโหวตพี่ปืนครับ
ก็ได้
แล้วเขาโหวตโหวตเขาหมดแล้ว
โอ้เขามาแล้ว
ทำไมสรุปพี่ไม่น่าสนใจเอ้ยไม่น่าสงสัยอ่ะ
สงสัยพี่โกหกใครไม่เก่ง
ถึงเวลาเฉลย spy
ใครอ่ะ
เฉลยเลย
spy
สบายใครยก
สามสองหนึ่ง
พี่มาเหรอ ผมบอกแล้วไง จับมือกูบอกแล้วว่าอาร์ตเป็น
ไม่พี่
คือถ้ากูไม่ยกเรียกูจะยกอาร์ต
พี่บาสอ่ะ
มาเดี๋ยวสรุปก่อนเมื่อกี้ spy ทายสถานที่ครับว่าที่นี่เนี่ยคือที่ไหน
ไอ้เหี้ยเอ้ยที่ข้อมูลเยอะเนี่ยกูยิ่ง กูยิ่งเตลิด
ไม่มีข้อมูลที่อะไร
ไม่มีอะไรเลย
ก็พูดความจริงไอ้สัตว์
คือในใจผมอะนะ ถ้าไม่ร้านเกมก็ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟ
ตอบอันนึงไปเลย
ร้านเกม
โอเค location คือร้านเกมนะครับและคำตอบที่
อ้าว
ถูกต้อง พี่วูได้หนึ่งคะแนนนะครับ
น้องน้องออยได้หนึ่งคะแนน
ใช่น้องออยได้หนึ่งคะแนนโอเคเดี๋ยวทุกคน
อ๋อ
ทุกคนเดี๋ยวพูด role ทีละคนว่าเป็นอะไรบ้างนะครับเริ่มเริ่มจากพี่ปืนก่อน
เป็นเด็กเฝ้าร้านครับ
เป็นสารวัตรนักเรียน
โอเคพี่อาร์ต
spy จ้า
ของผมเป็นเจ้าของร้านฮะ
เป็นเด็กเกาะเบาะค่ะ
เป็นเด็กติดเกม
โอเคครับ
ไปแล้วฮะสำหรับข้อแรกฮะก็เป็นสถานที่ร้านเกม spy ก็คือคุณอาร์ต kirosz นี่เอง
ครับผม
คนที่ทายถูกมีผมกับน้องออยส่วนอาร์ต spy ทายสถานที่ถูกก็ได้หนึ่งแต้มเพราะงั้นตอนนี้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 มาข้อที่สองกันดีกว่าฮะท่านผู้ชมฮะ
โอ้แซวตลอด อะไรอ่ะ ใจเย็น
ครับครับ
ผมขอถาม
ครับ
ไอ้แซ่ขอถามคุณหน่อย
ได้ครับ
คุณพี่คุณพี่มาทำอะไรที่นี่
ผมเนี่ยเป็นคนนำทางครับนำแสงสว่างนำทาง ผมถามต่อบอกอะไร คุณ
ครับ
คุณมี คุณมีหน้าที่อะไรที่นี่คุณทำอะไรที่นี่
ดูแลความเรียบร้อยของคนที่มาที่นี่
ครับผม
เรียบร้อยก็คอยเอา
คุณตอบน้ำมานะ
น้ำเยอะนะ
คอยเอาผ้าไปเช็ดรถเขา
ผ้าเช็ดรถ
ใช่ก็เอากระดาษมาแปะปิดทะเบียน กูว่าคนนี้เดี๋ยวก่อน
ให้น้องออยอ่ะมามา
ไม่ถามละรู้ละรู้ละ
เฮ้ย
รู้ว่าต่อละ
เอาดิคนอื่นอยากรู้
ทำอะไรที่นั่นทำอะไร
เป็นผู้มอบความสุข
กูมอบความสุข
เอาดิ
เฮ้ย มึงตอบดีๆนี่
หยิบยื่นน้ำให้
หยิบยื่นน้ำให้
น้ำเดียวเหรอ
เราตอบแล้วเราตอบแล้วพี่บาตอบแล้วเหลือเชอรี่กับปืนน่ะคุณให้เป็นประโยชน์ดิ พี่ลี่นะพี่ลี่
โลเราอาจจะคล้ายกัน
ทำอะไรที่นี่ ปกติก็จะดูแลดูแลลูกค้าประมาณนี้ค่ะ
เดี๋ยวลูกค้านะ
ใช่ค่ะค่ะพี่ปืนอะ
ได้ครบเออได้ครบ
คุณมาทำอะไรที่นี่
ผมมาทำงานร่วมกับน้อง
กูบอกเลยนะไอ้เหี้ยอยู่ยากเลย
ถามอาร์ตแล้วกัน ถามอาร์ต
ยินดีครับ
โอ้ยเหนื่อยว่ะ
ที่นั่นร้อนไหม
อุ้ย
ที่
โอ้
ถ้าเป็นจุดที่หนูนั่งนี่ค่อนข้างเย็น
ตามโลตามโล ของมือตามมือ
หนูขอถามเชอรี่นิดนึง ลูกค้ามาเยอะไหมคะร้านนี้
ผัดเปลี่ยน ก็พอตัวค่ะไม่มากไม่มาย
พอตัวไม่ไปนะครับผมกูเหรอได้ไม่ไหน
ถามพี่ดีกว่า
ได้ครับผม
ปกติที่เนี่ย สว่างไหม
คือมันแล้วแต่
สลัวสลัว
คือคือต้องบอกว่ามันแล้วแต่ครับอย่างหน้าที่ผมเนี่ยผมบางทีก็ต้องมีสว่างบ้างมีมืดบ้างครับถามมึงครับที่นี่
โอเคค่ะ
โดนจี้แล้ว
ที่นี่
เออ
มีอินเทอร์เน็ตไหมครับ
โอ้ผมว่าจริงๆอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้มันก็มีทุกที่นะ
ไอสัตว์ที่ใช่เลย ไอ้ยันนักการเมือง กูหมดเลยอ่ะมีทุกที่อ่ะอินเทอร์เน็ตมีทุกที่อ่ะว่ามา
มีมีต้องมีอินเทอร์เน็ตอะ
อ่ะต้องมีต้องมีอินเทอร์เน็ต
อย่างน้อยก็ สี่จี แล้ววะ ถามพี่บาสแล้วกัน
อ่ะ ครับ
มันโลกหรือเปล่าอันนี้มันโลกโลก
มันโลกหรือเปล่า
ไม่โลกไม่โลกเมื่อกี้ก็ถามพี่บาสอยู่เลย
คุณเป็น spy เปล่า
เออหาอยู่นะไอ้เหี้ย
เออถามถามรหัสไวไฟอะไรขนาดนี้
ที่นี่เนี่ยต้องมีถังดับเพลิงไหม
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
อาจจะเกิดเหตุการณ์ไฟลุกได้ครับ
ปกติสถานที่ที่ใหญ่โตโอโถแบบนี้ตามกฎของกระทรวงสาธารณสุข
เยอะ
ต้องมีอ่าถังดับเพลิงเอาไว้ standby ไว้ครับนาย
เข้าโลเข้าโล
ตามพี่ถามครับพี่ตามพี่ถาม
ตามมึงนั่นแหละ
ไม่ได้ครับไม่ได้
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
โอ้ไอ้สัตว์เลยจะจี้ซะหน่อย
ถามกลับไม่ได้
ถามน้องออย
อืม
ปกติเสร็จงานแล้วนอนที่นี่เลยปะ เพราะปกติที่เคยไปเขาก็ถามเขาก็นอนบ้าน
อ้าวออยว่าไงลูก
มันก็ต้องแล้วแล้วแต่ดีล
อ๋อโอเคโอเค
โอเคแล้วแต่งานแล้วแต่งาน
แล้วแต่ร้านแล้วแต่ร้านดูแล
หนูถามพี่รหัสไวไฟอะไร
พี่อีกแล้วเหรอ
อะไรไปอะไร
รหัสไวไฟเอาให้รู้ให้ได้รหัสไวไฟคืออะไร
รหัสไวไฟ คือหนึ่งสี่หกเจ็ดแปดห้า
เอาว่าไปเอารหัสไวไฟมาแล้วอ่ะถามต่อพี่ปื้ม
ผมถามลี่แล้วกันครับที่นี่เนี่ยปิดทำการเวลากี่โมง
กลางจัง
ดึกอยู่ดึกอยู่ไม่ไม่
ถามไป
กี่โมงเนี่ยกี่โมง
เราตอบได้เราตอบได้
ประมาณกี่โมงอ่ะ
เขาจะถามกว้างๆเขาถามกว้าง
ไม่เขาจะถามกว้างๆเขาจะเขาอยาก
อุ้ยอันอันอันนี้ถามมากกว่าหนึ่งคำถามแล้วนี่ถามมากกว่าหนึ่งคำถาม
เออ
ก็ถามว่า
เฮ้ยถามมาก
ไม่เออ
ดื่มกี่
สบาย
อันอันอัน
ไม่ไม่
สบาย
นี้เราเก็บข้อมูลอันนี้เก็บข้อมูลแล้วอันนี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ เออปิดปิดไม่
คำถาม
ไม่ได้แล้ว
ไม่ไม่
ผมคือปิดกี่
ปิดกี่โมงนี่จี้
ปิด
โมง
ไม่ปิดดึกไหมปิดดึกไหมแค่นั้น
เกินจี้เกิน ได้ดึกดึกอยู่
อ่าดึกอยู่
อ๋อ
สบายตอบสวยไม่มันปิดไม่เป็นเวลา
เราเก็บข้อมูลกันหน่อยเราเก็บเราเก็บข้อมูลอย่าอย่า
ผมไม่ใช่สปาย
อ่าตาคุณตาคุณตาคุณถาม
ให้อย่าให้ข้อมูลหลุดอย่าให้
มันปิด
อันนี้ดูแลอันเนี้ยไม่ต้องหรอก น้องออย
พูดมาสิ
มีความสุขไหมคะทำงานที่นี่
ก็มีความสุขบ้าง
บ้าง
ไงวะเนี่ย
บ้างเหรอ
ใช้ใช้คำว่าบ้าง
หยุดอะไรมึงบ้าง
บ้างอะไร
บ้างคือมึงสบายอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
น้องออยถามเสียงเราสูงด้วย
ถามพี่โอ
อ่ะพี่โคอ่ะ
ครับได้ครับ
อ๋อ
ครับท่าน
ถ้าเกิดคนพูดว่าแบบเข้ามาแล้วพูดรหัส Wi-Fi ผิดอันนี้แสดงว่าเขาแอบเข้ามา
อืมผมเนี่ยไม่มีสิทธิ์จะรู้ Wi-Fi เลยครับ
พี่เป็น
ส่วนมากผมไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ยุ่งกับ Wi-Fi อยู่แล้ว ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ยุ่งครับ
คุณมีมือถือป่ะ
ก็กูไม่ยุ่ง Wi-Fi อ่ะมึงยุ่งอะไรอ่ะ
ไม่คือพี่โคอ่ะทำทำอะไรวะอยู่ที่มืดกับสว่าง
เอาก็ผมคุณด่าคุณไม่ผมไม่จับใจความ ผมเถียงใครไม่ได้หรอกครับ
อ๋อ
ผมเถียงใครไม่ได้ครับผมผมถามต่อครับผมที่นี่เขามีพักเที่ยงไหมครับ
อ๋อ
ผมถามคุณปืน
ยากละยากละอย่างงี้ยากละ
ง่ายง่ายละง่ายตอบเลย ไม่ยากง่าย
มีพักเที่ยงไหมครับที่นี่ชี้ให้ชัดตอบให้ถูกอย่าเอาอ้อม มีหรือไม่มี
ไม่มี
ไม่มีพักเที่ยงนะ
เขาทำงานกี่โมงอะ
ตาคุณตาปืนถามตาปืนถาม
ไปครับถามครับ
ถาม
สุดท้าย
ถามพี่โคไม่ได้อีก
สุดท้าย
ถามอาร์ตแล้วกัน ที่นี่คุณเข้าไปกับใครครับ
ส่วนใหญ่ฉันมาทำงานกับเพื่อน
อืม
ก็จะมีเดินทางมาด้วยกันบ้างแล้วก็นอนด้วยกัน นอนกับน้องออยเนี่ยครับ
ไอ้คนเหี้ยเลยสัสเออมึงถามคำถามสุดท้ายอ่ะ
สุดท้ายสุดท้ายพี่อาร์ต
สุดท้ายเพื่อน
แต่เพิ่งรู้ด้วย
สวัสดีครับพี่ครับผม
ตอนไปเงินสดหรือว่าโอน
ถามไปเดี๋ยวมึงถามกู มันไม่มันหน้าที่ผมมันตอบไม่ได้ครับส่วนมากฉันได้เป็นทิปมากกว่า
โอเคค่ะ
ครับผมผมไม่ค่อยได้จ่ายใครครับ
ผมว่าไม่น่าพลาดไม่น่าพลาด
หมดแล้วหมดแล้ว
โอเค
อันนี้เอกฉันท์ก็รู้ตรงแล้ว
หมดเวลาครับผม
โคตรจะทุเรศ
แล้วใครใครบอกที่ปืนครับโอเค
โอ้มึงจะโกหกให้มันน่าได้ เสียเวลาเทป
ถ้ามึงรู้มึงไม่ควรสงสัยกูแต่เอากระดาษไปคุมทะเบียนแล้ว
ใครใคร
โกรธใครโกรธใคร
โกรธใคร
ผมบทเอลี่
โอเค
ไม่โหวตตัวเองเหรอ
โกรธตัวเองได้แต้มนะ
ดูกล้องดูกล้องเดี๋ยวช็อกเดี๋ยวช็อก
ต่อไปนี้คือเวลาที่ spy ต้องเปิดเผยตัวครับผมใครเป็น spy ยกมือครับ
เย้
ไม่โหวตตัวเองเหรอ ช็อกเดี๋ยวช็อก เอาแล้วมึงรู้ได้ไงอ่ะ
กอบโล
กล้องโลไง
เออเอง
กอบโล
location location
location
รู้แล้วแหละมั้ง
อาบอบนวดอ่ะ
โอเค
เราเก็บปะวะ
ป๊อปหยวนไหมได้ไง
หยวนนะ
อ่าก็หยวน
โยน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 
ไปทางเดียวกัน
ไอ้นี่เล่นโลเดียว
หยุดก่อน
โลเดียว
หยุดก่อนเดี๋ยว
แป๊บนึง
ไอ้อ้อยเป็นอะไร
มันเป็นคนเชียร์
เป็นคนเชียร์แขกเราอะไรวะ
เป็นน้องเลย
น้องน้องนะ ก็ผมได้เด็กโบกรถ
มันก็ต้องเรียกว่าเป็นคนขาย
ผมนึกว่าพี่โคเป็นบทมาม่าสั่ง
พี่บาสเป็น
ยาม
ยาม
อ่ะเดี๋ยวสรุปคะแนนก่อนนะครับตอนนี้ทุกคนหนึ่งหมดยกเว้นพี่บาส
พี่จะไม่เอาเลยใช่ไหม
ผมมามี
เกมนี้พี่
หมอว่าลงเป็นไอดอล
ต่อไปเกมสุดท้ายครับผม
มันหนึ่งมันหนึ่ง
โอเคทุกคนดูโลแล้วนะครับสิบวิสิบนาที
พี่โค
พร้อมเริ่มไป
เปิดก่อนเลยนะ ถามพี่อาร์ต
ครับครับครับมีอะไรจะสั่งเพิ่มเติมไหมครับ
สถานที่เนี้ย มีคนเยอะไหม
น่าจะสักราวยี่สิบคนได้นะครับ
อืม
ถามน้องออย
กูรู้แล้ว
สวัสดีครับ
สถานที่นี้เข้างานกี่โมง
มันก็จะตรงมาหรือเปล่า
ตอบคำถามค่ะ
มันตรงไปนะ
เอาเป็นช่วงเอาเป็นช่วง
ไม่เอาเข้างานละกี่โมงเนี่ยเข้างานกี่โม
เออเป็น ช่วง
ง
เดี๋ยว spy รู้นะ
มีจิตวิทยาด้วย
ไม่ไม่จริงอ่ะไม่จริงอ่ะ
มีจิตวิทยาด้วยตอบ
จะรู้
อ่ะตอบ
ตอบไม่ได้หนูเป็น spy อะดิอ้าวหนูเป็น spy ให้หนูรับจบ
เอ้ย
เอามาได้ด้วยเหรอ
เอาถามต่อ
พี่บาส
ได้จ้า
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 ที่นั่นมีน้ำกินไหม
มี
อืม
ถามลี่
ว่ามา
เฮ้ยเข้าเหรอที่นี่มีพิมพ์ดีดไหม
กูว่าแม่งไอ้สัสมันยังไงวะไอ้เหี้ยนะผู้ชม
ว่ามีสิทธิ์แล้วไอ้เหี้ยตัวเนี้ย
มีพิมพ์ดีดอยู่อีกเหรอ
มีพิมพ์ดีด
ไม่เคยเห็นอ่ะไม่เคยเห็นแปลว่าไม่มี
อ่า
ไม่มีฉันตอบว่าไม่มีก็คือไม่มี
เออ
พิมพ์กันใหญ่เลยแค่นั้นแหละ
ถามพี่โคหนูสงสัยสุด
ใช่ครับ
สถานที่เนี้ยมีอาหารไหม
มี
อืม
ผมถามต่อเลยไหม
ได้
เอาไอ้เหี้ยไม่มีได้ไงก็ต้องกินกัน
อืม
มีอาหารไหม
ก็ต้องมีเพราะมันต้องกิน
มีอย่าเยอะเดี๋ยวผมรู้
ผมถาม
เริ่มเยอะแล้ว
ผมถามพี่ปืนดีกว่า
อีกแล้ว
เมื่อกี้เขาถามเรื่องน้ำใช่ไหมที่นี่มีน้ำไหมนี่บอกมีใช่ไหมแล้วที่ที่บอกว่ามีเนี่ยกดน้ำหรือน้ำเป็นแช่หรือขาย ไอ้ที่คำถามเลยไม่ได้เลยคำตอบเลยไม่ได้เลย
ไม่ได้ ไม่ต้องถามพี่เฟิร์น
ไอ้สัตว์คนตีน
รอบหน้าหนูเป็นนกได้ไหมว่าได้จิ้มจิ้มจิ้ม เลี้ยงต่อ
ผมสงสัยพี่บาสผมถามพี่บาส
ได้จ้า
เฮ้ยจ้า
โลใช่ไหม
ว่าสบายได้เย็นเลย
โล
พี่บาสมาทำอะไรที่นี่
มาก็ต้องมาก่อนกลับทีหลังมาดูแลความเรียบร้อยทั่วไป
มึงเป็นยามอีกแล้ว มึงเป็นยามบ่อยจัง
ไม่ไม่แต่แต่ที่นี่ไม่ต้องเอากระดาษมาแปะทะเบียนแบบข้อเมื่อกี้
อ๋อไม่ต้องตามพี่ตา
ยัง ถามน้องอ้อยแหละ ที่นี่ต้องก่อไฟ
โอ้โห เอาอีกแล้ว
อีกแล้วอ่ะ
อ่า
แต่อันนี้ตอบว่าไม่ต้องก่อแต่มีไฟนี่หานะ
อ่าอ่าเช็คได้อยู่ไอ้ต้องก่อไฟว่าก่อแบบก่อฟืนแหละ
ไม่ต้องก่อแต่บิดเอา
ไม่ต้องก่อแต่บิดเอา
ดูหนาวยัง
กำลังทำงานอยู่เรื่อยๆครับ
นายจ้างที่นี่เขาดุไหม
ดูเป็นบางเรื่องครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแหมแนะนำที่ดีครับ ผมถาม ที่นี่มีที่จอดรถไหม
ต้องเช่าเหรอ
อันนี้เราต้องเช่า
อืม
ถามว่ามีหรือไม่มี
เออ
เช่าก็มี
อ๋อมีโอเคมี
มั้ง
พี่ถาม
ถามพี่โคแหละ
สปายเงียบสปายเนียนเลยตอนนี้
สบายก๊อฟโลเปล่า
เออ
มาทำอะไร
ผม
ใช่
มาทำงาน
ใช่
ใช่ครับผมมาทำงานครับ เพราะว่าผมเป็นคนทำงาน
อืม
ทำงานหน้าที่อะไร
คุณไม่มีสิทธิ์มาถามผมแบบนี้ครับ นี่ผมได้ในโลเลย ตอนคุณถามเหรอ
ใช่
ถามมึง
ไม่ได้
ไม่ได้
ถามกลับไม่ได้
มันเลย ไม่อย่างนี้แล้วไอ้ที่นี่เป็นเป็นหมาเพื่อถาม
ถามอะไรไม่ได้ถามไม่ได้
ไม่รู้เลยมีเล่าหน้าอีกคือเล่นเป็นนก
โอเค ตกลงมึงฆ่าหรือครับวะ
ครับครับแล้วกัน
ที่นี่ที่นี่เลิกงานกี่โมง
ถ้าเป็นหน้าที่ผมอะนะจนกว่างานจะเสร็จ สิ่งที่ควรจะเป็นอะ ผมขอถามคุณเชอรี่อะ
ว่ามา มีอะไรก็ถามมา
นี่ต้องเข้ม
คุณคุณทำหน้าที่อะไรที่นี่อะ
ผม ที่นี่ก็อยู่ยาก อยู่ยาก ดูแลทุกคนนะดูแลทุกคน
เลยทุกคนเลยเหรอ
ใช่
เจ้าที่
ไอ้สัสแม่กูถึงติดติดจูเยียเลยนะ ไอ้สัส
กูถามพี่โค
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายนะครับ
เชิญครับ
ดูสงสัยจริงๆอ่ะ
เบา ไม่ได้ละโล
สถานที่เนี้ยมีหมาเยอะไหม
เออสถานที่เราเล่นอยู่มีหมาเยอะไหมมีครับ
เยอะไหม
เยอะเหมือนกัน คือเดี๋ยวนี้มันชักเยอะเหมือนกัน
หมดเวลา เริ่มจากคนที่น่าใสสุดใครอยากโหวตพี่บาสครับยกมือ ยกค้างไว้นะครับผมมีพี่วูน้องออยพี่ปืนโหวตพี่บาสต่อไปใครโหวตพี่ลี่ครับ
ข้อสุดท้ายแล้วใช่เนี้ย
คุณ kirosz
เมื่อกี้มึงก็ทำท่านี้เมื่อกี้ข้อที่แล้วมึงก็ทำท่านี้เหมือนกัน
ไม่อันนี้หนูใหญ่จริงหนูใหญ่จริง
ต่อไปใครโหวต
ไม่ใช่หนู
ใครโหวตพี่วูครับ
ฉันค่ะ ต้องใช่แน่ๆใช่
ถึงเวลาครับผม ใครเป็น spy ยกมือครับเฉลยตัวออกมา
ผมเป็น spy
เห็นป่ะเห็นป่ะ
ผมทายว่าวาสนาดี FPSThailand ครับ
โคตรง่ายเฮียมึงเล่นไปทางสนามบอลสนามว่ายน้ำเฮียอะไรอย่างงี้ไม่ได้เหรอวะ
แล้วพี่ปืนอะไรเนี่ยเดี๋ยวได้จริง
ครับผมพี่วูทายว่าเป็นบริษัทไอพีอะไรนะครับ
ครับวาสนาดี
ต้องเฉลยหน่อยครับว่าแต่ละคนรู้อะไรบ้างรู้จักพี่ปืนก่อนแล้ว
ชานม
ชาชานมเป็นหมาของที่นี่ฮะ
ใครคิดโลวะ
แต่ว่าหนู
เล่นยาก
หนูยังไม่เคยเจอชานม
แบบแบบพูดแบบ
บัญชี
เออแบบพูดง่ายๆอ๋อนี่บัญชี
เป็น editor ฮะ
เย้นี่น่ารัก
ง่ายผมเป็น spy
ซี โอ
เย้นี่น่ารักเก๊กเหลือเกิน
คิดไม่อยู่แหละแต่แค่กูกูรู้มึง act
ดูดิ
ผมแม่บ้านครับ ได้จ้า
ได้จ้ะ
สรุปคะแนน
สรุปคะแนน
ออยพี่ปืนครับได้หนึ่งคะแนนครับ
ว้าว
เอาพี่บาสทายถูกตอนหลัง
ผมโดนลงโทษ พี่โดนทำโทษให้ทุกคนกระหน่ำหอมแก้มพี่
โอ้
เฮียน้องด่าใจอยู่นะว่าโอ้โหดูมันน่าเคารพตอนตอนแรก แล้วไง
ไม่มีบทลงโทษ
ไม่เบิร์โทษ
เอาไม่มีโอ้
ไหนบอกว่าคะแนนสูงสุดโดน
ตั้งใจเล่นไปทำไมวะ
ไม่คะแนนคะแนนสูงสุด
เนี่ยเจ็บสุด
สูงสุดโดนสูงสุด
สูงสุดโดน
เอ้า
ไม่สี่คนเมื่อกี้ที่หนึ่งคะแนนนะแบ่งกันเลย
เออ มันไม่มีอะไรกินตะขาบง่าย
แบ่งกันใครเก่งกินน้อยกินเยอะเริ่มที่คนแรกจะเอาเยอะเอาน้อยอยู่ตรงนี้แหละ
ไม่เดี๋ยว
แต่มันก็ไม่ได้อร่อยไง
เอาพี่
อ้าว เอาไปกินซะแล้ว
มันก็ไม่แย่
ๆไม่แย่โอเคท่านผู้ชมฮะยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่อง FPSThailand นะครับ ก็กระดิ่งสั่นเตือน กดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางด้วยโดยเฉพาะ YouTube TikTok Instagram Facebook และ YouTube ฝากกดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณปืนมากนะครับ พี่ปืนก็เป็น project manager อยู่ที่ FPSThailand นี่แหละ น้องออยครับ ฝึกงานนะครับ มาทำหน้าที่เอ่อ co-produce
ฝาก production
ใช่ครับพี่อาร์ตนะครับผมนะครับแล้วก็น้องเชอรี่เป็นเอ่อเป็น เอช อาร์ แล้วก็พี่บาสวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ Game Master ไปแล้วครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แม่ก็เริ่ม